สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายของสาวผู้ดีเถื่อน คนสวยและรวยมากคนนะป้าด วันนี้คือมาในมาดนางเอกจ้ะคะ คนสวยและรวยมากคนนะเนาะ เว้าแหมเนาะค่ะเนาะ วันนี้เจอกันทักทายกันกับบรรยากาศที่อุณหภูมิแดดร้อนแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่สองสามมื้อนั้น อากาศแปรปรวน มื้อหนึ่งฝนตกหิมะ แล้วก็แดด จักว่าแดด จักว่าฝน จักว่าหิมะ ภายในมื้อเดียวเนาะค่ะเนาะ ห่าลางเทื่อแดดวืมบึ้มอยู่พี่น้อง หิมะตกเป็นเม็ดจวดๆ ลงมาเนาะค่ะเนาะ เจอกันวันนี้ทักทายกันพุ้นน่ะ บู๊ย ถ้าแม่นทรงผมแบบนี้ก็บ่ต้องสืบดอกค่ะว่ามื้อเช้านี้สระผมเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนยังตอบคอมเมนต์บ่ทันได้เบิดเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มาหอบสาด สมัครเป็นทีมงานสาวหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนใหม่ก็จะฟ้าวหอบสาดหนีเมือเด้อ บ่ซื่อว่า โอ้ย มาบ้านหลังนี้ บ้านหลังน้อยๆ เจ้าของบ้านสมาท่าใหญ่ สมาหยิ่งแท้ มาให้กำลังใจหลายมื้อ คอมเมนต์ก็บ่ตอบ <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง <laughs> คือจั่งว่าล่ะค่ะเนาะ สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง เป็น คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะ เป็นวินๆ เวียนๆ เนาะค่ะเนาะ อาการแบบนี้ <laughs> นะคะ ว่าที่นี่ มื้อเช้านี้สาวผู้ดีเถื่อนไปเห็นช่องหลายๆ ช่องเพิ่นได้ไปบ้านไปหยังเนาะค่ะเนาะ เดินทางก็ระมัดระวังกันเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเอ้ย นอกจากสิระมัดระวังอุบัติเหตุแล้ว โรคภัยไข้เจ็บนี่ล่ะค่ะ ตัวแปรสำคัญ ตัวแปรสำคัญในการดำรงชีวิตของเฮาซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือโรคผีบ้าผีบอนี่ล่ะค่ะ ไปไสมาไสก็เซฟตัวเองเด้อค่ะเด้อ ใส่แมสใส่หยังป้องกันตัวเอง รับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็ มันก็มีผลระยะยาว ระยะไกล ระยะกว้าง ในการที่เฮาเซฟตัวเองเนาะ มันก็มีผลต่อคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่ได้ไปถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ดีใจนำ กอดคนทางบ้านเพื่อสาวผู้ดีเถื่อนแหน่เด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปเห็นช่องนั้นช่องนี้เพิ่นเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เห็นดอกคูณข้างทางซี้ก็ โอ้ย คิดฮอดบ้านหลายเด้อพี่น้อง จักว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อยากกลับไปกินกับข้าวแซ่บๆ บ้านเฮาอยู่ไสล่ะค่ะ อยู่ไสก็บ่สู้กับข้าวกับน้ำบ้านเฮาดอกพี่น้อง สาวผู้ดีเถื่อนมานั่งแต๊กแม็กอยู่นั่น จั่งซี้มันอิหยังกัน จั่งใดก็บ่สู้กับข้าวบ้านเฮาอีหลีค่ะ หลายคนก็สิว่า คันมักกับข้าวบ้านเฮาสิแล่นมาตายหยังต่างประเทศ <laughs> นี่เห็นหลายช่องเขาดราม่ากันเรื่องนี้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิว่ามานั่งตาย เว้าตั้งแต่ชีวิตในต่างแดนลำบากจั่งซั้นจั่งซี้ แล่นตายมาหยัง สิว่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะ มันก็ <laughs> ไปเห็นหลายช่องเขาเจ้าดราม่ากันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันก็ดีเด้ จักจะให้ว่าจั่งใดแหมพี่น้อง ก็แม่นอยู่ ก็คิดว่า <laughs> มาอยู่แล้วมันสิดีเนาะ ถามว่ามันดีบ่ มันก็ดีกว่าชีวิตก่อนเก่าอยู่ล่ะค่ะ อย่างน้อยๆ ก็เรื่องอยากเรื่องกินอิหยังจั่งซี้ก็มันก็ดีกว่าขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ดีขึ้นหลายคัก จากหน้ามือเป็นหลังมือพู้นล่ะค่ะ จากเหว จากก้นเหวขึ้นสู่ท้องฟ้าพู้นแหล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ <laughs> ชีวิตในต่างแดนมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากสิเก็บเงินเก็บทองล่ะค่ะพี่น้อง เว้ากันกับพ่อใหญ่ว่า สิพากันไปอยู่บ้านเฮา ประเทศไทยเฮาพู้นล่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิไปหาเปิดร้านอาหารเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ หวังไว้ล่ะค่ะ แต่กี้ตอนมาใหม่ๆ บ่ทันได้มีโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ก็พู้นแหล้ว สิไปหาเปิดร้าน เฮ็ดร้านอาหารกับข้าวกับน้ำบักใหญ่บักโตพู้นล่ะ แต่ว่ามันมาเกิดสถานการณ์แบบนี้ 2 ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ก็ได้ปรับขนาดความฝันเนาะค่ะเนาะ จากร้านอาหารพิซซ่าก็ขอมีแค่ร้านตำบักหุ่งก็พอละค่ะตอนนี้ อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาพู้นล่ะค่ะพี่น้อง เก็บเงินก่อน ตอนนี้ก็หลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ หลายๆ อย่างก็ มันบ่มีทางดีขึ้นดอกพี่น้อง มันมีแต่แย่ลงล่ะค่ะ ตอนนี้ก็หมู่บ้านของสาวผู้ดีเถื่อนก็ได้ปิดหมู่บ้านแล้วค่ะ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนนั้น ก็ได้มีทางชาวต่างชาติของประเทศอื่น ประเทศเพื่อนบ้านนี่ จั่งสวิส จั่งฝรั่งเศสจั่งซี้ เพิ่นก็พากันมาเที่ยวร้าน บ่ได้เข้ามานั่งอยากนั่งกินดอกค่ะพี่น้อง แค่เพิ่นแบบเป็นรถบ้านแหมค่ะ เป็นรถบ้าน รถบ้าน รถนอน เพิ่นก็มาขอเช่าหน้าร้าน เช่าฟืนเช่าไฟอยู่หน้าร้านเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็บอกบ่ให้เพิ่นมานั่งในร้านหยังสั่งหยังซี้ ก็สาวผู้ดีเถื่อนก็เอากับข้าวกับน้ำไปตั้งไว้หน้าต่างให้เพิ่นมาเอาเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็เซฟเจ้าของคือกันค่ะ มาอยู่นี่มื้อวานเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี่ก็ไปซื้อของ หาซื้อปลาหมึกปลาหยังล่ะค่ะ ก็ไปเจอ สาวผู้ดีเถื่อนก็ว่าเป็นคนไทยล่ะพี่น้อง เพราะว่าคนไทยสิเบิ่งง่ายเด้ค่ะ สิว่าเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็บ่แม่น บัดทีนี้สำเนียงการเว้าเพิ่นเนี่ยมันเป็นภาษาดอยเด้ค่ะ แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ว่าสิยกมือไหว้ ก็สิทักทายเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนไทยบ่จั่งซี้ เฮาก็ดีใจเด้ค่ะ เห็นคนผมสีดำๆ ซี้ สาวผู้ดีเถื่อนพออยากตีลังกาแล่นใส่พู้นล่ะค่ะ ดีใจเนาะค่ะเนาะ พอจะไปเห็นปฏิกิริยาเพิ่นแล้ว เพิ่นก็เหลียวเบิ่งสาวผู้ดีเถื่อน ใส่หางตาเหลียวเบิ่งซี้แหม สาวผู้ดีเถื่อนก็เลยใจแป้วเลยแหมพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าทักทายเพิ่น ก็ยืนอยู่หั่นล่ะ ก็ยืนรอรับปลาหมึกรอหยังอยู่หั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เว้าสำเนียงดอย สำเนียงเยอรมันเพิ่นนั่นล่ะ แต่มันออกสำเนียงศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ข้อยก็คนอันนี้เนาะพี่น้อง ข้อยก็คนทางนั้นเนาะ ข้อยก็พอสิฮู้อยู่ เพิ่นบ่อยากทักเฮาก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอย่ามาใส่สายตาแบบนี้เถาะ โอ้ยเนาะ ยิ้มให้ข่อยแหน่ก็ได้ดอก แม่นยิ้มอยู่ใต้แมสข่อยก็พอสิฮู้อยู่ดอกว่าแววตาเจ้ามันออกรอยยิ้มออกมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆ บ่ต้องมาขี้เดียด บ่ต้องมารังเกียจเดียดฉันนั่น แม่หญิงต่างแดนดอกค่ะ ข่อยแฮ่งรักษาตัวเอง ข่อยแฮ่งเซฟตัวเอง ข่อยแฮ่งย้านข่อยมาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ต่างแดน ข่อยแฮ่งย้านข่อยมาตายบ่พ้อพี่พ้อน้องอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เว้าเรื่องความสะอาดนี่ข่อยสะอาดคักพุ้นล่ะ ใส่แมสนี่ข่อยใส่สามชั้นพุ้นล่ะ ข่อยออกไปบ่ต้องมาห่วงเนาะค่ะเนาะ จั่งใดล่ะเฮาสิยกมือสวัสดีสิทักทายหรือว่าหลับตาซังใส่ข่อยปีบโลด เอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอก <laughs> เนาะค่ะเนาะ ว่าทีนี้ อันผู้ใดที่ไปถึงบ้านแล้วก็กินกับข้าวกับน้ำเพื่อสาวผู้ดีเถื่อนเด้อ อันมาคลิปนี้ก็มานั่งทะเลแหงนหน้าทักทายซื่อๆดอกค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณมิตรภาพผ่านตัวหนังสือ โดยเฉพาะทีมงานหอบสาดเก่าของสาวผู้ดีเถื่อนเด้อค่ะ เฒ่าปานนี้ล่ะ ทีมงานหอบสาดเก่าก็ยังบ่ไปไสแหมพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดคักอีหลี เพิ่นก็ยังเหนียวแน่น เพิ่นก็ยังอยู่นำคงทนถาวร บางเทื่อสาวผู้ดีเถื่อนก็ไปตอบคอมเมนต์บ่ทันเด้อค่ะเด้อ อันมันวินแหมพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ฮาก อันมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ สิเว้าเหตุการณ์สู่ฟัง ก็คิดมาแล้วก็คิดเสียวสันหลังย้อนอยู่ค่ะ บัดนี้พระเอกเพิ่นก็เลยบ่ค่อยให้เข้าครัวนำ ทีแรกสาวผู้ดีเถื่อนก็ว่าสิอยู่บ้านล่ะค่ะ แต่พระเอกลาวเห็นเหตุการณ์มื้อนั้นลาวก็บ่ให้อยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นสาวผู้ดีเถื่อนน่ะก็หั่นสลัดหั่นหยังก็ถือมีดบักใหญ่เด้พี่น้อง ถือมีดปลายแหลมบักใหญ่นี่แหละ มีดในครัวน่ะค่ะ หั่นสลัดหั่นหยังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดล่ะว่าลมออกหูบึ้ง เป็นลมเลยแหมพี่น้อง เป็นลมล้มลงไปเลย ผัวก็ได้ยินเสียงจานแตก เสียงอันมีดหล่นเนาะค่ะเนาะ แล่นมาซอมเอาเมีย หูของสาวผู้ดีเถื่อนได้ยินเสียงผัวฮ้องไห้เด้ค่ะพี่น้อง แต่มันมืนตาบ่ได้ มันสั่น มันหยังไปเบิดแหม บัดนี้ก็มาคิดย้อนหลังเนาะค่ะเนาะ มีดปลายแหลมน่ะก็ตกอยู่ข้างๆ ส้วมนี่เด้พี่น้อง คิดเบิ่งค่ะ ถ้าแม่น โอ้ยเนาะ ถ้าแม่นสาวผู้ดีเถื่อนล้มวูบล้มมีดเสียบแหมพี่น้อง สาวผู้ดีเถื่อน โอ้ย คิดเสียวสันหลัง ซุมื้อนี้ผัวบ่ให้เฮ็ดงานนำเลยค่ะ ว่าสิอยู่บ้านลาวก็บ่ให้อยู่ ลาวย้านเป็นวิงเป็นเวียน ย้านวูบผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ก็ <laughs> จั่งว่าเนาะค่ะเนาะ อาการนี้ก็จั่งใดก็สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากสิบอกพี่น้องป้องปายเฮา โดยเฉพาะแม่ญิงในต่างแดนเด้อค่ะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ บ่ว่าแม่ญิงไทย แม่ญิงลาว แม่ญิงไสล่ะค่ะ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เพิ่นก็ต้องดูแลตัวเอง เซฟเจ้าของเนาะค่ะเนาะ โรคภัยไข้เจ็บนี่เป็นมามันยากเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็อดล่ะค่ะ อดทนเอาจักนิดจักหน่อยแล้วก็สิกลับไปอยู่บ้านเฮาพุ้นล่ะ มีที่มีทางแล้ว มีหยังแล้วก็เฮ็ดกิจการเล็กๆ ก๊อกๆ แก๊กๆ ไปเนาะค่ะเนาะ จัก 3-4 ปีพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อดเอาก่อน ทนเอาก่อน ถามว่าเรื่องอยากเรื่องกินอยู่ต่างแดนมันอึดมันอยากบ่ มันก็บ่อึดบ่อยากดอกค่ะ ผิดแต่ว่าเฮาสิซื้อกินบ่แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ซื้อมา จั่งพ่อใหญ่ลาวซื้อมาใส่ตู้ไว้จั่งซี้ก็บ่มีหมู่กินแหมพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวก็ ลาวกินข้าวคาบเดียว ลาวกินข้าวเวลาเดียวค่ะ ลาวกินยามแลงค่ะ ยามเช้ากับยามเที่ยงนี่ลาวบ่กินเลยค่ะ ลาวกินข้าวลาวหิวนอน ลาวเฮ็ดงานบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ลาวก็สิ 60 แล้วล่ะ แต่ลาวก็เฮ็ดงาน สาวผู้ดีเถื่อนว่า จ้างพ่อครัวมาประจำสา เธอเฒ่าแล้ว เธอก็พัก ฉันอยากให้เธอพัก ลาวก็ว่าอดเอาอีก 3-4 ปี กลับไปอยู่เมืองไทยฉันก็สบายแล้ว ว่าซั่น ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่อยากขัดใจลาว ตอนนี้ก็สาวผู้ดีเถื่อนก็หยิบจับซอยลาวแหน่ แต่ว่าของมีคมเป็นมีดเป็นหยังแหลมๆ ซี้ ลาวก็บ่ให้จับให้บาย บ่ให้เฮ็ดเลยล่ะค่ะ แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนก็สินั่งเบิ่งลาวเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวินเป็นเวียนเป็นนั่นแหน่ ก็ดูแลเจ้าของเอาล่ะค่ะ บางคนก็ว่าเป็นวินเป็นเมน มีแต่จ่มว่าเป็นวินเป็นเมน เป็นหยังจั่งบ่ไปหาหมอ พี่น้องป้องปายเอ้ย สาวผู้ดีเถื่อนสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ ต่างแดนมันบ่ได้แม่นคุณสิมีเงินในกระเป๋านี่เป็นสิบๆ อันล้านๆ นั่น ออยโร คุณก็ไปหาหมอ ถ้าหมอเขาบ่นัดเฮา เฮาก็บ่ได้ไปหาเขาดอกค่ะ อีหลี อันแม้กระทั่งสิซื้อยาพารานี่ ต้องมีใบสั่งจากหมอเท่านั้นเด้อค่ะ มีใบสั่งจากหมอจากแพทย์ยืนยันว่าเฮาสามารถสิซื้อยาพาราได้พุ้นเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิเข้าเซเว่นแล้วไปซื้อยา มันบ่แม่นเด้ค่ะ แม้กระทั่งยาดมซุมื้อนี้สาวผู้ดีเถื่อนยังหาบ่เห็นเลยว่าสาวผู้ดีเถื่อนจะไปซื้อยาดมยาหม่องอยู่ไสเนาะค่ะเนาะ เอา อันนี้ก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้อิหยัง ก็มาทักทายกัน สำหรับพี่น้องป้องปายของเฮาก็ถึงบ้านถึงช่องแล้วก็กินกับข้าวกับน้ำเพื่อสาวผู้ดีเถื่อนแหน่เด้อ สาวผู้ดีเถื่อนช่วงนี้อาจสิหอบสาดแหน่ <laughs> หนักขี้โผแล้วค่ะ หลังจากนี้ต่อไปก็สิหนักขี้โผเนาะค่ะเนาะ ยังคิดฮอดคิดถึงคุณป้าทางเมืองไทย คุณยายทางปากเซเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ เฮาทุกคน ทีมงานหอบสาดของเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเก่าสิใหม่ ขอให้มีความสุขในชีวิตที่เป็นอยู่ซุมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมิตรภาพอีหลีค่ะ เท่าซุมื้อนี้บางคนก็ยังเหนียวแน่นมาซุมื้อนี้ ลงคลิปใดเห็นคลิปนั้นเนาะค่ะเนาะ มาเว้าทักทายเว้านัวหัวม่วนกัน สาวผู้ดีเถื่อนก็ดีใจเด้อค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ สำหรับ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณค่ะ ว่าสิซัดจัก 2 นาที ซัดไป 15 นาทีแล้ว <laughs> จั่งซั้นตั๊ว คันได้เว้าเนาะค่ะเนาะ